นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกรัฐบาลชวนประชาชนเริ่มใช้วงเงินสิทธิคนละครึ่งเฟส ห้า เป็นวันแรกโดยรัฐร่วมจ่ายร้อยละ ห้าสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศ บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนและช่วยเพิ่มสภาพคล่องและกระตุ้นรายได้ให้ร้านค้าและผู้ประกอบการรายย่อย นายธานีอ่อนละเอียดสวออกหนังสือชี้แจงปมฉาว กรณีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือสิบตำรวจโทหญิงโหด เข้ารับราชการตำรวจ อ้างตำรวจหญิงแค่คนเคยสนิท ปฏิเสธไม่เกี่ยวข้อง ทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิง โตไม่เคยใช้ตำแหน่งสวช่วยบรรจุตำรวจพร้อมแจงกรรมการจริยธรรมทุกประเด็น อัดสื่อล้ำเส้นโยงเรื่องส่วนตัว สั่งทีมงานติดตามเสนอข่าว จับตาทุกโพสต์ เจ้าหน้าที่ตำรวจพานทองจังหวัดชลบุรีตั้งข้อหาครูเวรและครูคนขับรถรับส่งนักเรียน ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย หลังทิ้งน้องจีฮุนในรถแปดชั่วโมงจนเสียชีวิต ก่อนให้ประกันตัววงเงิน สองแสน บาทด้านเลขากรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ชี้มีระเบียบลงโทษ ส่วนทางคดีให้ตำรวจจัดการ ด้านตำรวจพิสูจน์หลักฐานภาคสอง เผยผลการตรวจสอบหลักฐานอย่างละเอียด เบื้องต้นไม่พบร่องรอยการทุบกระจก และพบเพียงรอยนิ้วมือบริเวณประตูรถ นอกจากนั้นยังพบรอยเลือดบริเวณจุดที่เสียชีวิต และต้องรอผลการชันสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งจึงจะสามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงได้ นายแพทย์รุ่งเรืองจิตผาติโฆษกกระทรวงสาธารณสุข โต้หมอชนบท ปมโยกย้ายข้าราชการ ย้ำแต่งตั้งทุกตำแหน่งเป็นธรรม เหมาะสม พิจารณารอบคอบ เชื่อทุกคนพร้อมทำงานในตำแหน่งใหม่เต็มที่ ขออย่าสร้างความปั่นป่วน ให้เคารพกติกาและการพิจารณา หากคิดไม่เป็นธรรม ให้ส่งเรื่องตรวจสอบ ไต้หวันเปิดเผยเมื่อวานนี้ระบุจะใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเอง และโจมตีตอบโต้ หากว่ากองกำลังจีนบุกเข้ามาในดินแดน คำประกาศกร้าวซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่ปักกิ่ง ยกระดับความเคลื่อนไหวทางทหารใกล้เกาะปกครองตนเอง ตามระบอบประชาธิปไตยแห่งนี้